ในวิดีโอนี้จะสอนวิธีการติดตามบัญชีลูกค้าของคุณและรายงานค่าคอมมิชชั่น รายงานนี้จะเป็นตัวช่วย ที่จะช่วยคุณติดตามความคืบหน้าของบัญชีลูกค้าของคุณและค่าคอมมิชชั่นที่คุณได้รับ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเข้าสู่ระบบศูนย์ลูกค้าของคุณ คลิกเมนู รายงาน ทางด้านซ้าย จากนั้นเลือกค่าคอมมิชชั่นบัญชี จากเมนู หน้าต่างนี้แสดงรายการลูกค้าที่ลงทะเบียนทั้งหมดของคุณ พร้อมรายละเอียด หากคุณต้องการเลือกช่วงเวลาและสกุลเงินที่ต้องการ เพียงคลิก ช่วงเวลา เลือกตัวเลือกที่คุณต้องการเลือกสกุลเงินที่คุณต้องการ จากนั้นคลิก ส่ง สำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณสามารถตรวจสอบภาพรวมของบัญชีลูกค้าและรายงานค่าคอมมิชชั่นของคุณได้แล้ว โดยคุณสามารถเข้าถึงหน้าต่างนี้ได้ตลอดเวลา และปรับการตั้งค่าตัวกรองตามความต้องการของคุณได้ ให้ Doo Prime ช่วยพาคุณไปสู่ความสำเร็จ